สวัสดีครับวันนี้พ่อผมเพน The Review นะครับวันนี้จะมาทำ how to การเปลี่ยนแบตเครื่องสำรองไฟนะครับอันนี้เนี่ยเป็นของเครื่องสำรองไฟของทาง APC นะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวมันชื่อรุ่นอะไรนะ Back UPS Pro 1500 นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ800 วัตต์นะประมาณนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวรุ่นท็อปนะครับเกือบท็อปในส่วนของฝั่งที่ใช้ในบ้านเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวนี้ซึ่งหน้าจอเขาได้มีหน้าจอของเขา นะครับนี่ถ้าสังเกตกันดีๆครับตรงหน้าจอเห็นไหม แบตของผมมันเหลือขีดเดียวแล้วนะครับซึ่งก็คือ แบตเสื่อมแล้วมันไม่สำรองนะครับ ซึ่งแบตมันจะอยู่ได้ประมาณไม่ถึงนาทีครับขีดหนึ่งเนี่ยแล้วมันก็จะพยายาม recharge เข้ามาใหม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาปิดเครื่องก่อน ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะแกะเอามาให้ดูก่อนนะครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงเวลาแกะ นะครับ เห็นตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะเป็นแท่นแกะออกมาได้ครับบางรุ่นอ่ะมันไม่มี ที่ถอดออกมาอย่างนี้ได้ครับมันจะแกะแบบวิธีที่ว่าวอยขาดวอยหลุดอันนั้นก็คือหมดประกันจะยากหน่อยผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิด มีฝีมือมากพอนะครับก็อยากจะแกะก็แกะได้เหมือนกันมีแบตเปลี่ยนเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดทุกประการแต่รุ่นของผมเนี่ยมันเปลี่ยนแบตเองได้นะครับ มาดูกันข้างนอก นะครับนี่จะเป็นแบตประมาณนี้นะครับก็คือมีตรงนี้หลังไว้อยู่เหมือนกันเปียบเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อแบตจากทางตัว APC เองนะครับก็สามารถติดต่อไปได้นะครับกับทาง Schneider Electric นะครับอันนั้นเขาก็จะมี การจูนแบตอะไรให้ด้วยนะครับแต่ของผมไม่นะครับไปซื้อแบตมาเองจากร้านอมรเนี่ยแหละนะครับแบตของผมใช้เป็นแบต Panasonic นะครับตัวนี้มันอยู่ที่ 12 โวลต์ 7.2 แอมป์นะครับตัวรุ่นนี้ใส่ทั้ง 7.2 แอมป์แล้วก็ได้ทั้ง 9 แอมป์เลยนะครับแต่ตัวนี้จาก Pana มันไม่มี 9 แอมป์มีแค่ 7.2 ก็เลยเอานี้มาแต่ยี่ห้ออื่นอ่ะก็ถูกกว่า Pana เยอะนะครับก็แล้วแต่ลองไปถามร้านอมรดูได้นะครับ
แล้วถ้าเทียบกับราคา APC ล่ะครับ
APC จะอยู่ที่ก้อนละ 1,500 แต่ยังไม่รวมค่าบริการ อะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราซื้อมาเปลี่ยนเองได้ไหม นะครับถ้าซื้อเปลี่ยนเองได้ก็จะตกอยู่แค่2ก้อน 3,000 นะครับแต่ถ้าเกิดรวมช่างด้วยก็หลายพันอยู่นะ
แต่ถ้าช่างมันจะจูนให้ด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเราเสียค่าบริการ
รุ่นเนี้ยไม่ต้องจูน แต่มันจะมีบางรุ่นที่จะต้อง calibrate แบต มันจะเป็นพวกรุ่นที่เป็น Enterprise อ่ะพวกเนี้ยจะต้อง calibrate แบต เราก็
Calibrate แบตนี่เหมือน calibrate แบตมือถือป่ะ
ผมไม่รู้ไงว่าเขาทำอะไร
วิธี calibrate แบตมือถือทำไงรู้ป่ะ
ทำไงพี่
ใช้จนหมดชาร์จให้เต็มใช้จนหมดอีกรอบเลยชาร์จให้เต็ม อยากมา
นะครับซึ่งเราทำนะครับก็คือแกะไอ้แผ่นนี้ออกมาเลยนะครับใครที่ไม่มีแผ่นนี้แล้วหรือแผ่นนี้ล้างไม่ได้นะครับ จริงๆวิธีบ้านๆก็ได้แล้วก็สกอตเทปพันนะครับแต่ผมแบบ ไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ นี่ พาดยากตรงนี้แหละ ครับก็ถอดแบตเก่าออกนะครับตามปกติ ยากเหลือเกิน โอเคนะครับเรานี้เราก็ต่อตามสีนะครับดำ นะครับมา ขั้วนี้ต่อยากแฮะ โอเค นะครับ ถ้ายากแนะนำให้วางอย่างนี้ นะครับ ก็ต่อเหมือนเดิมครับดำแดง โอเค ครับแล้วขั้วดำ โอเคครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็เอาแบบวางตรงอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะมีขั้วอยู่ขั้วทางนี้นะครับขั้วเข้า ที่สีเขียว
ผิดข้าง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 
ถูกแล้วพี่
ถูกไม่ได้ขั้วอยู่นี่มันต้อง
ขั้วนี่อินไซด์จริงด้วย มันใช่มาได้ผิดอีกด้านหนึ่ง
เราดูนะครับ ว่าไอ้ขาวๆมันต้องหันไปทางคนละทางกับขั้ว
อุ๊บ โอเค
สติ๊กเกอร์20 บาทอะพี่เราควรเอาลงก่อนไหม โอ้มันเปิดแค่จันทร์ มันเปิดแค่จันทร์เดียว
หมายความว่าไง
มันเปิดแค่จันทร์วาเลนไทน์ เลยคิดว่าจะลงก่อนไหมหรือว่าปล่อยไว้
ไม่
โทษกันนะครับ
จะมีลอกบ้างครับถ้าใครเห็นแล้วรำคาญก็สกอตเทปมาแปะได้ ครับโอเคนะครับไอ้ส่วนของการที่ จะใส่เข้าไปนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าถ้าคุณใส่ผิดด้าน มันจะไม่ลงล็อกมันจะมีล็อกอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะบอกโอเคใส่ นี่เห็นไหมได้ไหม ถูกด้านแล้วถูกด้านมันก็ใส่เข้าไปได้ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ เมื่อกี้อย่างที่เห็นเนาะว่าหน้าจอแสดงว่าแบต มันเหลือขีดเดียว นะครับอันเนี้ย โอเค รอนะครับ
หลังจากเราเปลี่ยนแบตนะครับ แบตก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ
ได้ก็แบตยังไม่ชาร์จไง <laughs> ปึ๊บเห็นไหมตอนนี้มันเช็คแบตอยู่ นะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับว่าแบตมี2ขีดนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันกำลังชาร์จอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันมาว่าใช้ได้ปกติไหม
เลขข้างล่างคืออะไรอะครับ
อาจจะรุ่นพวกนี้นะมันจะมีว่าไฟเข้าเท่าไหร่ นะครับเปลี่ยนเมนูได้ นะครับ อันนี้ใช้จะสำรองไฟได้เท่าไหร่ นะครับใช้ไฟอยู่กี่วัตต์ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้รุ่นนี้จะหน้าจอจะบอกข้อมูลหลายๆอย่างเลย นะครับเนี่ยขั้นตอนการเปลี่ยนแบตง่ายๆแค่นี้เลยครับเพราะว่า อย่างนี้อยากแนะนำนี้ก่อนคือตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนแบตเพราะว่าอย่างหนึ่งคือตัวเครื่องเนี่ยนะครับราคามันสูงมากนะครับตัวนี้ราคาที่14,000 บาทนะครับก็เลยเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแบตดีกว่าไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเพราะว่า ตัวเครื่องสำรองไฟเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่ไม่กี่พันจนถึงเป็นหมื่นเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวเครื่องสำรองไฟไม่กี่พันเนี่ยก็มีตัวที่เปลี่ยนแบตได้ด้วยนะครับของ APC เนี่ยมีอยู่นะครับก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมติว่าราคาเปลี่ยนแบตพอๆกับซื้อใหม่ก็คิดว่าซื้อใหม่ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดราคา เครื่องสำรองไฟมันสูงแล้วหรือว่าแบบอยากจะเปลี่ยนแบตอ่ะรักโลกอ่ะไม่อยากที่จะทิ้งตัวเครื่องเนี้ยไปเป็น electronic waste นะครับก็ซื้อแบตเนี้ยมาเปลี่ยนนะครับส่วนแบตพวกเนี้ย นะครับการทิ้งเนี่ย มันยังไงครับพี่
มันจะมีพวกตู้ตาม
ใช่ตู้ตามห้างที่รับพวกอิเล็กทรอนิกส์เวส
ตู้ตามห้าง อ๋อโอเคจะเห็นหลักๆเลยนี่ก็ AIS นะที่เขาโปรโมทอยู่ช่วงนี้นะครับส่วนคอนโดเก่าผมอ่ะเขาก็มีที่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ซินเน็คครับ
ซินเน็กก็มีนะครับลองสอบถามเนี่ยพวกศูนย์พวกนี้เขาจะมีที่ทิ้งอยู่นะครับหรือว่าถ้าเกิดแบบอยากจะ ทิ้งจริงๆก็โทรถามกรุงเทพมหานครนะว่าเขาแบบมีจะทิ้งพวกนี้ต้องทำยังไง นะครับผมแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าไปทิ้งตามห้างอ่ะ ที่เป็นร้านที่เขาจุดรับพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยง่ายสุดนะครับ ก็ประมาณนี้กับการเปลี่ยนแบตของ APC นะครับรุ่นไหน ที่มันต้อง calibrate แนะนำว่า อ่านวิธีให้ดีนะครับว่า calibrate ยังไงอะไรไงรุ่นนี้มันไม่ต้องนะครับก็จะง่ายๆหน่อยนะครับสำหรับ How to วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยผมลืมพูด รุ่นนี้นะครับใส่แบตเอ้ยผมพูดไปแล้วนี่หว่า
เอ้า